เป็นสุนาวันเม่ได้น้องแป้งส่มาลาดถึงเีว่าการล่วมโหดจ้อมหจ้อมสวนได้มันอะไรเลยมันหลีเลยมันหลอดนี่ค่ะเนาะเพราะว่าเป็นไม่เนี่ยก็เป็นเอามาฮักกระใส่พื้นค่ะเพราะว่าเป็นเลขเนี่ยก็เป็นมาเอาจังกิโลขายเนยาะกระปังเล์เนี่ยมันสังหาย,ยับก็เป็นเอาไรสังก็เป็นเอานั่นแต่ว่าน้ำเนี่ยเป็นจังเอาอะไรค่ะเนาะเพราะขารเอากะพูกก็เต็มกะพูกก็ล่ไปสังเนาะอันนี้ค่ะล่าถูกล่าล้อมโูดใหม่นะะี่ค่ะ น้ำไม่ได้วยแก้วหรือมันจุดสุดอ่ะอือโอู้หู้เอาการต่างมาเห็นไหมเขาเนี่ยน้องเงี่ยมก่อนจะไหนว่ามันหลอดมันเข็มก่างกระจองอยู่ไเนี่ยจะนั่งาน ค่ะลำโพค่ะเป็นห้องน้ำผีรั่น่ะเนี่ยน้ำผีรั่วน้ำเนี่ยน้ำผีรุน่นเนาะพอไผัมาเตอร์กับผีนั่นรู้ ยนแค่แค่ไปกับปู่กาเนี่ก็มันเฮ้เฮกวนไหลเฮ้โวไหลเฮ้กายไหลเฮ้เลยกูลองเฮ้บ้าเฮ้ผีรู้จัะไผรให้น้ำไดนาผีรู้นะก็หลายก็แช่ใครชอบเทคนิคนี่ก็เอากระใจ้ายะไรนะคะเนาะป๊อบจำหผยจำนาจำสนค่ะ นี่ค่ะเจ็บจร่งมันพอไหมก็มันป้อยอยู่มันมันนี้ไม่นล่กกว่าอันมันมี้เจ้าสูงอินแดโว่ยสูงขึ้นไวอะนี้สีไม่โห่ไว้ฟองอ่ะอืม พระเดี๋ยวป้าติดมะลิพิละมีเนี่ยมันกึ่งการมันมันกึ่งตั้งมันไหนคะเนาะเียกวก็มันติดเซ็งน้ำหน่อยนะคะใจเทคนิคดีมต้องหลัวลงทุนในหรีห่เอาค้น้อยอันนี้นะหลวัวลงทุนแห้งเก็บโปแผงใกล้เน,น,นี่ยก็นาะไผ่โมไผ่โมเทคนิคจังเนี่ยก็ตัดใจไรนี่เป็นพวกแล้วนะเพราะมันใหญ่มากาะมันก็ติดก,กันเนาะนะโบกายเหมือนจังขเขาเยค่ะ ตัวกายเขาส้นถูกไม่สุณค่า